สวัสดีครับทุกคนหลายคนน่าจะหา meta ใหม่กันผมแนะนำ meta นี่เลยเป็น Knight ใส่ฟอลยาวแล้วก็ใส่ red dot นะทุกคนบอกเลยดีมาก มา ซึ่งหลายคนจะถามว่าพี่ครับพี่แต่งแล้วพี่เนี่ยจริงๆ meta เลยครับทุกคนล้มล้างทุก meta ครับเขาเล่น MK เขาเล่น LDMR กันผมเล่น MK เอ้ยผมเล่นฟอลยาวกัน นะทุกคนเชื่อผม เรียบร้อยเลยนะทุกคนผมบอกเลยแต่งฟอลยาวนิ่งนะครับ นิ่งมาก เพื่อนมันไปไหนละเหมือนจะอยู่โอเค รู้จุดแล้วนะครับไปวิ่งใส่เลยนะ ก็คือพี่แกแอบหลังหินนะครับ แต่ตรงนี้มันขึ้นได้ไง ไหนเอ่ยจ๊ะ จ๊ะเอ๋ เรียบร้อยนะครับโอเค RPK ปืนดีด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บก็แล้วกันนะครับไป เล่นต่อเลยนะเมื่อกี้เห็นอะไรเหลืองๆเอ้ย ขาวๆ ไป ไล่ต่อนะทุกคน ผมบอกเลยเชื่อผม แนะนำเล่นเซตนี้กันเยอะๆนะครับแล้วลง Knight ด้วยนะแบบติดยุทธด้วยนะครับแนะนำเลย เพราะว่าผมจะได้ Knight ง่ายๆหน่อยเอ้ยเพราะว่าทุกคนจะได้เล่นง่ายหน่อยนะครับ เสียงคนชัดมากเลยเนี่ยวิ่งอยู่ด้านหน้าแล้วนะ มันน็อกอยู่ด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ข้างหน้านั้นทุกคน โอ้โหหูฟังเป็ดบัดดี้เราดีมากได้ยินเลย อันนี้ไม่ได้ขายตรงนะแต่ว่าเดี๋ยวรอมันมาก่อนนะทุกคน โอเคเรียบร้อยนะครับ เหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งนะ โอ้โหบอทเป็นล้านเลยอะ บอทมาจากไหนวะเยอะแยะ โอ้โหพอแล้วบอท โอเค ตรงนี้น่าจะยังไม่หมดแหละผมว่านะครับ เดี๋ยวซิมันใช้ปืนอะไร เป็นไงทุกคนผมบอกแล้วล้มล้างเมตาได้แน่นอนถ้าไม่ไกลเกินนะ เมื่อกี้มันเห็นคนข้างหน้าเราเนี่ยแต่ข้างหน้าเรามีตัวหนึ่งนะครับ โหลูกดำอีกแล้ว ทุกคนแล้วมันยิงขาผมล่วงเร็วมากคิดว่าใช้เกาะหกเอ้ยคิดว่าใช้ลูกหก ผมไม่ได้เอาผ่าตัดมาด้วยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมอยากขี้เกียจ ผมขอหาผ่าตัดแป๊บนึงนะ เสียงนี้มันไม่น่าใช่เสียงบอทละไอตัวข้างหน้าเรานะครับ หมุนก่อนเลย โหทันไหมเนี่ย ได้อยู่ โอ้ไม่นะทุกคนเดี๋ยวผมพลาดเองเมื่อกี้มันหลุดโอ้โหไม่นะไนท์ของผม ก็มานี้นะคนก็มีแพ้มีชนะบ้างนะครับลงคลิปชนะเดี๋ยวคนดูจะว่ายังไงก็ฝากถุนที่เป็นบันนี่ด้วยนะครับเมื่อกี้ ผมซูมหลุด <laughs> โอเคทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย